เมื่อความรักถูกขีดขั้นด้วยโชคชะตา โศกนาฏกรรมจึงกลายเป็นตำนานแห่งการให้ นี่คือเรื่องราวของโลงคู่ ณ วัดหัวลำโพง อนุสรณ์แห่งรักที่ไม่สมหวัง ที่กลับกลายเป็นต้นกำเนิดแห่งพลังบุญอันยิ่งใหญ่ ย้อนกลับไปในปีพ.ศ. 2510 เรื่องราวของประโนดวิเศษแพทย์ และสมชายแก้วจินดา หรือที่รู้จักในชื่อประโนดศรีดา คู่รักที่ตัดสินใจจบชีวิตตามกันด้วยความเศร้า เพื่อขอให้ได้อยู่เคียงข้างกันในวาระสุดท้าย ข่าวโศกนาฏกรรมรักเพศเดียวกันในยุคนั้นถูกนำเสนออย่างกว้างขวาง และจบลงด้วยตำนานโลงศพคู่ แต่จากความเศร้าสลดนั้นเอง ได้ก่อกำเนิดความศรัทธาอันบริสุทธิ์ ตำนานโลงคู่นี้ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการทำบุญครั้งสำคัญ นั่นคือการบริจาคโลงศพ การทำบุญนี้ไม่ได้เป็นเพียงการสะเดาะเคราะห์ส่วนตัว แต่คือการต่อลมหายใจ และมอบโอกาสสุดท้ายให้กับผู้ยากไร้ และผู้ไร้ญาติโดยแท้จริง พลังบุญจากการบริจาคโลงศพ ถูกเชื่อว่าจะช่วยพลิกชะตาจากร้ายกลายเป็นดี เป็นการสืบต่อเจตนารมณ์แห่งการให้ แม้ชีวิตจะดับลงแล้วก็ตาม ดังนั้นโลงคู่จึงไม่ใช่เรื่องเล่าของความตาย แต่เป็นบทเรียนแห่งความเมตตา และเป็นประตูสู่การสร้างอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ ที่ส่งผลต่อผู้ให้และผู้รับไปชั่วนิรันดร์ และคุณล่ะ พร้อมที่จะใช้พลังบุญจากการให้ พลิกชะตาชีวิตของคุณให้กลับมารุ่งเรืองแล้วหรือยัง?